หน่อยว่าเจ้าให้เฮาอยู่เดิน
กะ กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เด้อเนาะบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เพราะทางสละมื้อนี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อแล้วถ่ายแต่คลิปช็อตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางสละก็มีแบบปัญหาหลายอันหลายแนวเนาะช่วงนี้ก็
ลูกคิด
บ่ปากลูกให้แม่ถ่ายคลิปอยู่ แล้วทางสละก็เลยแบบว่าบ่ได้ถ่ายคลิป มีแต่ว่า ไปเฮ็ดเวียก ไปหาเงินเพิ่นเนาะ พอได้มาตื่มๆใส่กัน กับปัญหาการเรื่องเก่าเรื่องเดิมนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องก็ที่คือที่พ่อแม่พี่น้อง เห็นในคลิปนั่นแหละ โดยเนาะเราก็จะบ่เว้าถึงอีกบัดนี้เรามีแต่ตั้งใจหาเงิน ไปผ่อนให้เพิ่น ว่าซั่นซะ พอเว้าไปประมาณเดี๋ยวมันสิเอ็นเครียดขึ้นมาตื่มหั้นนะ ก็สิบ่ขอเว้าอีกแต่นี้ต่อไปก็มีแต่ ไปหารับจ้างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้เงินแล้วก็ไปให้เพิ่น โดยเพราะว่าความผิดมันก็อยู่ที่เราเอง โดยเนาะ ทางสลาก็ ถ่ายคลิปก็ ตอนนี้ก็เนาะ มันก็จักแจ้งบ่แจ้งบ่จักพ่อพี่น้อง โอเคนะพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้ไปเนาะเพราะว่าทางสลารู้สึกว่า ร่างกายตัวเองมันมันบ่ไหวหั้นนะขี่รถไปแล้วมีแต่ สิเซใส่รถใหญ่ตลอดเลย และ มันมีความรู้สึกว่า ตอนนี้ตัวเองสิบ่ได้เห็นหน้าลูกว่าหยังดอก แบบว่าเราก็พยายามพยุงตัวเองไปแต่ละเทื่อมันก็ เฮ็ดให้ร่างกายเรามันก็รับบ่ไหวเนาะมันมักเป็นวินเป็นเวียนตั้งแต่เลือดดังออกพู้นแหละพ่อพี่น้องก็เป็นวินมาเลย เพราะว่าเรามีความเครียดสะสมหลายอันหลายแนวหั้นนะ มันก็เลยเฮ็ดให้ เลือดดังออกบัดนี้หลังจากนั้นก็มีอาการวินเวียนหัวตลอดเลย ขี่รถไปอยู่ดีๆก็เซเกือบเข้าไปตำกับรถใหญ่ สองสามเทื่อแหละพ่อแม่พี่น้องก็เลยว่าเออมื้อนี้โจ๊ะก่อนว่า แต่โจ๊ะก็บ่อยู่ล้าดอกเนาะ เราก็ กวาดเรือนกวาดซานเนี่ยเพราะมันรกแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ขออนุญาตกวาดเรือนก่อนเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยกวาดเดินนี่แหละ มันงามโพด ขาตั้งกล้องก็ให้บ่มั่มใช้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่ามีเงินแล้วเพิ่นจั่งสิให้เงิน เพราะว่าทางสลาก็บ่ค่อยได้ใช้หั้นนะ ที่ว่าสาวแสงเพิ่นเอาให้สลาเนาะ อ่าเพราะว่าทางสลาก็ถ้าเวลาที่ว่าไปถ่ายคลิปถ่ายหยังก็เราก็ จะเอาที่แบบมันเป็นแบบขาตั้งกล้องสูงๆจั่งซี้แต่อันนี้มันเป็นไม้กันสั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่สลาก็บ่ได้ค่อยได้ใช้ปานใดก็ให้บ่มั่มเพิ่นมีประโยชน์กว่าหั้นนะ เพิ่นให้เท่าใดก็เอาบัดนี้หั้นนะ ตอนแรกค่ะทั้งน้องวันทองเพิ่นถามถามซื้อสลาเพิ่นว่าจะให้ทางน้องแล้ว่าเพิ่นพอไปแล้วเพิ่นแบบยาแล้วบ่เอาแล้วเพิ่นบ่ซื้อเพิ่นว่าก็บ่เป็นหยังเนาะเฮาก็บ่ได้ว่าที่อันนั้นไปนั่น คือเพิ่นว่าเฮาถือถือว่าเฮาตั้งไว้ก็ย้านแบตมันเสื่อมละละถิ่มละละนะ ลักษณะคนแบบว่าเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮาก็ต้องเอาแบบที่ว่ามันง่ายๆถ้าบ่มีจังซั่นเฮาก็บ่รู้ว่าเฮาสิตั้งหม้องใดเนาะ ไก่เชียร์ของพี่น้อง ก็ลมคักเลย กินอะไรเลย คือนั่นนี่แหละ เงินคำสมมุติว่าเขาหามาได้ บัดนี้เขาต้องมาแบ่งจ่ายค่ารถค่าหยังอีก เอาไปมาลูกก็สิบ่ได้กินย้อนบัดนี้ แทนที่ว่าสิได้ให้ลูกกินเนาะ แต่ก็มันผิดพลาดไปแล้วก็ดึงคืนบ่ได้เพราะฉะนั้น ได้แต่ทำใจ ก้มหน้ารับชะตากรรม โอ้ย ตั้งกล้องบ้าไกล กดขึ้นไกลเคลียร์ งูเด้อเช้าเมื่อกี้ค่ะ งูไปทางเดินอยู่เฮือนเจ้า ยาย ฮะ งูไปทางตู ท้องเห็น เขาเลยโชคโชคโชค เห็นงูแล้วเขาว่าโชคโชคโชค แต่ได้โชคลาภก้อนใหญ่ ครับด้วย ก้อนใหญ่คักเลยได้ไงเป็นก้อนมาบักใหญ่เลยพ่อพี่น้องเอ้ย นี่ก้อนบักใหญ่เลย อย่าอย่ากินข้าวไรลูก มันพุ่งเพิ่มเลยนี่ เออ เออแต่บักหุ่งนี่ ฮ่าเด้อเบิ่ง หน้าพี่น้องเอ้ยพวก สิวกะ สลับช่วงช่วงนี้รู้สึกว่า ตาลายแล้วก็วูบหั้นนะแล้วก็ขี่รถแล้วก็ คือสิเซออกใส่รถนั่นแหละมันลึบแบบแบบว่าคือแบบเฮาวูบไปบาดเดียวเลย หูเมื่อขึ้นมาแล้วก็เกือบกับตำกับรถใหญ่ สองสาม เทื่อแหละช่วงนี้ฮะก็เลยว่าเออบ่ได้ไปไสดอกช่วงนี้ ก็อยู่อยู่เรือน พักผ่อนเนาะเพราะว่า ความดันหรือว่าไขมันอิหยังเนี่ยมันขึ้นเนาะบางทีก็ จังหน่อยแบบบืนไปบืนไปผัด ตายปลาลูกเห็นได้ไดเนาะลูกเนาะ อือฮึ เนาะลูกเนาะ กินมะฮุง
จะบอก
ฮุงสุกเฮือนเท่านี้ สุกหลายหน่วยแล้วพ่อพี่น้อง <coughs> โอ้ย ไอ้นี่เจ็บหมดเอิก กินน้ำลูก หล่าเอ้ย หล่าคนหนูเอ้ยอย่าดื้อเด้ออ้าวเต้นเอาเด้งเด้งด้วยเด้ง เอาเอาเอา คิดฮอดประตูแม่ตู้เด้อสิลูก
อืมตู้ตู้เด้ ตู้ก็ไม่ตู้เด้
เอา ลุงป้ากินข้าวกับหยัง
เอ้า โก
ฮะนี่ใช่เอ้ยอายแขวนี่ใช่มึงดูแขว แขวแมง อย่ากินหลายขนมมาเด้อ เบิ่งแม่แม่ตัดผมให้ มันมันแย่ตาก็เลยตัดให้บางให้คือกระเตอะเลยลูก
คนคนเหอะ
ปามนั่นปะปะ ไปพานั่นเนาะ
เอาใส่อันนี้ ยัง ว่าดังๆดู
บ่
ยัง
เฮ้อ
<laughs> ว้าว
เอ้ยเลย เหม็นเด้
ว่าไหม ว่านี้เดี๋ยวว่าอีกดู
ปะปะ หยอกเป็นหยอกกับแม่ ดีใจบ่แม่อยู่นำ <laughs> คิดฮอดเด้อสิลูก
ฮอดเด้อ
ลุงป้า
ลุงป้า
พ่อตู้แม่ตู้
แม่ตู้แม่ตู้
เอฟ ซี มาทุกคน เอฟ ซี มาทุกคนลูก
มีทุกคน
เป็นยังไงอ้ายแขว เออ เอาเอาอวยพรใน เอฟ ซี มาทุกคนไปเลยไป
ไผว่านี่นะ
บ่เฮ็ด
ไผนี่นะ
โอ้ยนะ
อีเด้อ
บ่บ่บ่ลูกพี่นี่นะฟังนี่นะอวยพรใน เอฟ ซี มาทุกคน
บ่บ่
ฮันเดฮันเดฮันเดอวยพรไว้ เอานมไปขึ้น
อยู่ดีมีแฮงเด้อซื้อให้แข็งแข็งให้หมาให้เงินเด้อบ่เจ็บบ่จนเด้อ
สาธุเลยลูก
สาธุ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจ
ที่เป็นกำลังใจ
ให้เป็นกำลังใจ
ให้เวลา
ให้แม่หลา
กับลูก
กับลูก
ขอให้อยู่ดีมีแฮง
ขอให้อยู่ดีมีแฮง
สุขภาพเข้มแข็ง
สุขภาพแข็งแข็ง
ปราศจาก
ปราศจาก
โรคภัยไข้เจ็บ
โรคภัยไข้เจ็บ
เงินคำ
เงินคำ
ไหลมาเทมาเด้อ
เทมาเทมาเด้อ
สาธุ
สาธุ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โดยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สลาขอจบคลิปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะ